ครับ เจอกับช่องผมเหมือนเดิมหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ครับ วันนี้ EP นี้เก็บฟางครับ ปู๊นครับ ต่อตึงเฮาเหมือนเดิมครับ ตอนแลงแล้วครับ วันนี้สามเที่ยว ประมาณ 400 ก้อนครับ เก็บไก๋ทางเนาะ นี่ครับ กว่าได้เฟียงแต่ละก้อนหื้องัว ซื้อเขาก็บ่ไหวครับ พี่น้อง FC ก้อนหนึ่ง 35 บาท วัวตั๋ว 7-8 พันครับ อัดเองครับ ต้องมีเครื่องมือเองครับ มันถึงจะคุ้มทุน ถ้าจ้างลูกน้องกันนะครับเนี่ย ดีครับ เป๋นลูกเป๋นหลานมาจ้วย ก้าแรงพ่องอย่างของพ่อง ยังพออยู่ได้ครับ เลี้ยงเลยครับ เลี้ยงเลย ไอ้กั๊ก หนุ่มอุดร โชเฟอร์ก็ใจร้อนไปหน่อยครับ แค่รถใส่นี่ก็หมดเป็น 200,000 แล้วครับ ทำมาเนี่ย ใส่เฟียงช้าไปนะครับ ลงนา เดี๋ยวนะ จะมืดเหมือนตะวานะ ต้องซื้อนะ มันก่อนเล่นมืดเลยครับ รถไถไฟหน้าบ่มีครับ สุมมืดไปครับ หอยปุ๋ยกันยัดแต้นะครับเนี่ย นัด นี่ครับ หอยปุ๋ยครับ เน้มผู้แม่ครับ กับหนุ่มอุดรครับ กั๊กหนุ่มอุดรครับ ช่วยกันทำมาหากินครับ งัวถูกมันต้องช่วยฮะ ช่วยอาครับ ทุกอย่างมีต้นทุนหมดนะครับ นี่เชือกเอย น้ำมันเอย ก้าแรงลูกน้องเอย กับข้าวกับน้ำต้องอยู่กับเฮานะครับ นะครับ ถ้าเป็นคนอื่นมันก็บ่มาครับ งานมันหนักครับ ขนฟางมันคันเนาะ ผมในปี๋นึ่งอย่างน้อยต้องมี 2,000 ก้อนขึ้นครับ ถึงจะอยู่ได้ ถ้าไม่ได้ 2,000 ก้อนนี่แย่เลยครับ บ่ปอกิ๋นครับ ขนาดปี๋ที่แล้ว 2,000 ครับ บ่ปอครับ ไม่พอกินนะครับ ฟางอะ ผมเลี้ยงเยอะครับ ช่วงก่อนๆ เนม แบกไปมา เนม ไปแบกมันมา บ่ต้องเอารถข้ามไป สองก้อนมาไหน เนม นัด หัวมันยุบเด้อ นัด ตัดหน้ามันยุบเด้อ ถอยหลังเอา บอกมันถอยหลังเอา ดินมันจะอ่อนๆ นะครับ พอความลำบากครับ ที่เลี้ยงวัวก็ไม่ใช่ว่าสบายนะครับ ถ้าขายก็ได้หลายครับ ก้อนละ 35 ครับ ผมอัดปล่อยอะ อัดส่งนะ แล้วสองก้อนไหมเหรอ การช่วยกับแบกแบกได้เร็วๆ บ่ต้องเอารถข้ามไป นับได้อย่างมันครับเนี่ย นะครับ ตัวตึงเราครับ BU 3000 ครับ โตโยต้า 3000 ไม่ใช่ BU นะ โตโยต้า 3000 ครับ จี๊ดแล้วครับ รอบหนึ่งได้กี่ก้อนนัด เขาใส่ไปอะ
สองรอบ รอบละ 100 109 108 กับ 109
อ๋อ 200 ครับ อันนี้น่าจะได้ 300 ครับวันนี้ บ่ได้ขายนะครับเนี่ย อัดเก็บครับ อัดหัว ถ้าคนซื้อก็ขายครับ อัดปล่อยเฮ้อครับ แต่เก็บนี่ผมมีเวลาเก็บเฮ้อ กักเลี้ยงตี๋นขึ้นเลย เลี้ยงตี๋นขึ้นเลย เลี้ยงตี้ยืนเลย มันเหลือบ่กี่ก้อนแล้วเนี่ย เลี้ยงหลังเลย เลี้ยงตี้ยืนเลย พอดีละ เลี้ยงหลังอะ ได้พอดี เรามืดทุกวันแล้วครับช่วงนี้ บ้านผมดีนะครับ มันมีนาแล้งอยู่ครับ เดี๋ยว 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 นี่มันก้อนเดิม อย่าเพิ่งขยับ เอาครับ หนุ่มอุดรเล่นหมูครับเนี่ย เอาครับ มันต้องมันตัวสั้น อันนี้ก็ขอ 10 ครับ พันเตี้ยครับ ที่รายการเราเองครับ ครับ เดมไปแบกมันมากันเลยเดม แกเอารถไปวนครับ นะ ขยับรถเลย เดี๋ยวเมื่อกี้ก้อนแล้ว ออกที่เดิม กลับทางเดิม ฮะ เนี่ย สายไฟไหน ที่ไหน เออ เดี๋ยวค่อยผ่อ เดี๋ยวผ่อ นี่แบกเฟียงนี่ไปรอเลย สองก้อนเนี่ย เดี๋ยวจงนัดเอาเฟียง กลับ กลับทางเดิม มึงมาทางไหน มึงก็กลับทางนั้นเลย มึงก็วนไปนะ บ่ ไหน มึงข้ามไหนตะเกีย บ่ เออ ไป เอาวางเหมือนกัน นี่ครับ เป็นการนะครับ มาตรฐานนะครับ ฟางผม น้ำหนักไม่ต้องกลัวครับ เรื่องน้ำหนัก ผมเน้นๆ อยู่แล้วครับ เพราะใช้เองครับ นี่ครับ ผมบ่เอายาวครับ เอาแค่เม็ดเดียวครับ ดูความตึงของเชือก นี่ครับ มัดสวยทุกอันครับ ผมพอซ่อมได้ครับ ก็เลยดูแลง่ายครับ พอดีน้องก็สอนมา บอยบรรลัยยนต์สอนครับ พอดีมีเพื่อนนะ เป็นรุ่นพี่เนาะ มีลุงแกสอนมาครับ ก็เลยพอเป็นอยู่ครับ อันนั้นคงแย่ครับ นี่ครับ ไอ้นัดจะแย่ได้ครับ เอาครับ เอฟซี ดูมันครับ นะครับ รถบ่แรงอยู่กับผมบ่ได้นะครับ ลูกน้องผมแต่ละคนดู เห็นเก่าๆ นี่เขี้ยงกริบนะครับ ตัวตึงในหมู่บ้านเลยครับเนี่ย โอเคครับ ฝากติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ในช่องหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ครับ ด้วยการอัดฟางเครื่องวัวครับช่วงนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ